รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้เจ้าชายตำมะหงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้ ลงจากเขาอีกลูกหนึ่งไปแล้วนะครับเขานางพันธุรักษ์ทีนี้พี่ตุ่นเราจะไปเขาลูกไหน
เขาหน่อครับ
ไปเขาหน่อครับท่านผู้ชมครับนี่เขาหน่อ และนู่นเลยครับที่ปักธงนะฮะ
เขา
เรียกว่าเขาอะไรนะ เขาพระพุทธบาทหลายๆคนจะรู้และคุ้นเคยคำว่าเขาหน่อนั่นเองนะฮะตรงนี้ขึ้นกับตำบลอะไรบ้านอะไร
ตำบลบ้านแดน
ตำบลบ้านแดนอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัด นครสวรรค์ครับท่านผู้ชมครับ พี่ตุ่นพร้อมยัง ไปท่านผู้ชมครับลุย ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州、
青海、
青海、
然后
ลาซา ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา โปตาลาพาเลต
Yes.
Yes กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不带了，
left
停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดจงธรรม
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี
พี่ตุลครับเราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปที่นี่เนี่ย อีกไกลไหมครับสำหรับจากตรงนี้ขึ้นไปถึงยอดเนี่ย
ถ้าคนกำลังดีๆประมาณ45 นาที ถ้ากำลังไม่ดีก็มันชั่วโมงกว่าๆหน่อยนึง
กำลังดีๆ45 นาทีถ้ากำลังไม่ดีก็ประมาณ1 ชั่วโมงท่านผู้ชมพร้อมที่จะไปป่ะล่ะกับเจ้าชายตำบักหุ่งหรือยังครับตามไปเชิญครับ อันนี้แล้วแต่กำลังของใครของมันนะ ที่จะ ขึ้นไปได้นะครับ พี่ตุลบอกกำลังดี45 นาทีก็ถึงแล้ว กำลังไม่ดีก็ประมาณ1 ชั่วโมง <laughs> แต่ดูพี่ตุลปีนี้อายุเท่าไหร่
อายุ47นะครับ
พี่ตุลอายุ47ครับ แสดงว่ากำลังดีนะพี่ตุลเนี่ย ปกติขึ้นพี่ตุลครับ ปกติแล้วพี่ตุลเนี่ยขึ้นวันละกี่รอบถ้านักท่องเที่ยวเยอะ
ถ้ากำลังพอถ้าเวลาพอก็3 เที่ยว4 เที่ยว
ที่นี่นะพี่
ใช่
โอ้โห
แล้วแต่เวลาเราเอาเวลาเราพอแล้ว
ครับ พี่ทางมันสุดแค่นี้เหรอ
ไหว นี่มีต่ออีก
โอ้ <laughs> ท่านผู้ชมครับ <laughs> พี่ตุลบอกมีต่อครับท่านแต่เป็นถนนแบบนี้ครับทีนี้ มันฝนตกช่วงนี้มันก็ เขียวชอุ่มนะพี่เนาะอันตรายด้วยนะมันลื่นไงท่านผู้ชมครับ แต่ถ้า หน้าแล้งเนี่ยมันก็จะ
แล้วขึ้นไม่ได้ร้อน
ขึ้นไม่ได้เพราะหินมันร้อนมากนะครับ
ใบไม้ก็ไม่มีด้วย
ใบไม้ หน้าฝนก็ลื่นอีกต้องสรุปแล้วขึ้นได้ทุกหน้าแหละ
หน้าหนาว
หน้าหนาวดีที่สุดเหมาะที่สุด ว้าวท่านผู้ชมครับ
เราเดินมาแป๊บเดียวครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเจอทางขึ้นเขาพระบาทหรือว่าเขาหน่อ จากตรงนี้ขึ้นไปนี่ก็ประมาณกี่เมตรครับพี่
ประมาณ700กว่าขั้น
นับจากขั้นบันไดนี้นะ
ใช่
700ขั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ไปเราไปพร้อมกัน โอ้ถ้ามาขึ้นตรงนี้ พี่ตุล ถ้าท่านผู้ชมมาขึ้นตรงนี้มองขึ้นไปนี่มันพอดีกับเขาหน่อเลยนะ
ใช่
เห็นธงเป๊ะเลยแต่ตอนนี้พระอาทิตย์มันแยงตามากครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ตรงนี้ตรงเป๊ะเลยนะ พญาวานอนลอย นั่งรอแล้ว รอต้อนรับ พอท่านผู้ชมเดินขึ้นมา100ขั้นนะครับ ก็จะมีที่พักให้ตรงนี้ นั่งพักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ จากตรงจุดนี้ขึ้นไปอีก
อีก300ขั้น
300ขั้นแล้วยังไงครับพี่
พักสอง
แล้วพัก2ครั้ง
ใช่
เอาไปมีคนกำลังลงมาด้วยครับท่านผู้ชมครับ เราจะถามผู้มีประสบการณ์ที่ขึ้นไปก่อน เป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ เราพา ท่านผู้ชมไปปีนเขา พันธุรัตน์ก่อนนะครับ แล้วมาปีนที่นี่ก็ใช้ได้เลยละครับ พี่ตุลครับ อีกกี่เมตรเลย300ขั้นพี่เนี่ย
พักที่สองนี่เห็นนี่ไง
อ๋อ โอเค โอเคครับท่านผู้ชมครับ เจ้าชายตามหงสู้ตายเพื่อท่านผู้ชมครับ เป็นแบบนี้แล้วจะไปปะล่ะมา ครับ นี่ บันไดที่200
300ขั้น
300ขั้นมีคนมานั่งรอแล้ว มีคนนี้นั่งรอแล้วครับ คนนี้นั่งรอ นี่บันไดที่300ขั้นนะครับเขาก็นั่งพักอยู่ตรงนี้ นั่งคุยกันก่อน หน้าเหมือนกันต้องคุยกันหน่อย นะ ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรรู้จักชื่อไหมพี่ตื่น
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อ จ๋อ จ๋อ นี่ แล้วเขาบอกว่ามีพญาลิงยักษ์มันมีจริงป่ะพี่
มันก็จริงแต่จริงที่เราเห็นไม่คัดตาไม่เห็นไม่ได้มันอยู่ล่างนะ ข้างบนตัวมันเล็กกว่า
แล้วมีคนเคยขึ้นมาแล้วเจอแบบตัวใหญ่ๆไหม
ไม่มีมันจะรุ่นนี้
เจอแต่รุ่นนี้เหรอ
รุ่นนี้เจอบ่อย
ครับ เจอแต่รุ่นนี้เลย อ่ะไปต่อครับพี่ตุลไป ลุย นู่นแหละครับท่านผู้ชมครับ นู่นนะฮะ ที่เราจะต้องขึ้นไปนะฮะ พี่เดินขึ้นมา ลิฟต์ เพื่อท่านผู้ชมครับสู้ มองเห็นลางๆแล้ว ที่พักอีกอันหนึ่ง ที่อยู่ตรงนี้ มองเห็นลางๆแล้ว นู่นนี่ว่า มีเห็ดไหมครับพี่แถวนี้
ไม่มีลิงมันกิน
อะไรกินครับ
ลิง
อ๋อลิงกินเห็ด
พักนี้450
ถึงตรงนี้เราเดินขึ้นมาถึง450 เมตรแล้วเหรอ450 บันไดแล้วเหรอ อีก250 บันได ข้างหน้าอีก100มีคนตามขึ้นมา นั่งรอ ผมว่า ถึงตรงนี้เท่าไหร่ครับ
500 ขั้น
500 ขั้นแล้วนะครับ จากข้างล่างขึ้นมาเนี่ย นั่งพักดีกว่านะพี่ตุล มองลงไปเห็นวัด ข้างล่าง
ครึ่งทาง
ตรง เหลืออีกพักหนึ่ง
พักหนึ่งแล้วขึ้น
หรือพักนี้เป็นพักที่ 4นี่พักที่5เป็นพักสุดท้ายแล้ว
พักที่ห้า พักสุดท้ายแล้วก็ขึ้นบันไดลิงขึ้นต่อย6ท่อนเป็น100ขั้น
แล้วก็ขึ้นบันไดลิงนะฮะ แล้วก็จะขึ้นต่ออีก6ท่อน เท่ากับ100ขั้นพอดี ไปต่อครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
หลันโจว
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซาโปตาลาพาเลส Yes. กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不带了，
left
车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาเองนี่แหละ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจคัง
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมปีนถึงนี่ทรงพระเสียวมากดูข้างหลังผมนะครับนู่น โอ้โห ยิ่งมองข้างหลังผมยิ่งหนักเลยครับ เพื่อท่านผู้ชม ยอมครับ ยอม
หนูขยับมาได้แล้วลุงลงมาลุง
ครับ ไม่ต้องขยับนะ เป็นไง เป็นไง โซนหน้าตัวเองนู่นดูนู่นเลยเห็นไหมไปลุยต่อ อีก2พักใช่ไหม อีก ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว อีกนิดนึง ตรงนู้นเหลืออีกสองล็อก ใกล้ละ ใกล้ความเป็นจริงแล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้ว ขึ้นมาถึงตรงนี้ยังมีที่ ให้พักชมวิวก่อน ตรงนี้นะ นี่ไง มองลงไปวิวสวยมาก
ขึ้นมาก็หัวฝนตกก็มีถ้ำหลบตรงนี้
ครับ อ๋อ
ถ้ำทะลุ
ตรงนี้มีถ้ำทะลุเหรอ
ถ้ำที่หลบฝน
อ๋อทำไว้หลบฝนนะครับตรงนี้ นี่ แค่นี้เองครับทีนี้ ข้างบนแดดจ้าอยู่ นู่นมองเห็นธงอยู่ลางๆ สวยนะ
ที่มองไปก็ขาวต้องเคยสายแม่น้ำ
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州、
青海，
青海、
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา
哇。
โปตาลาพาเลต
Yes.
Yes กำลังแลกเปลี่ยน จัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，
left
停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่เป็นหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจคัง
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี
ครับท่านผู้ชมครับทีนี้เราจะลุยต่อนะฮะ อีกเหลือไม่กี่ขั้นบันไดแล้วก็ถึงเป้าหมายจุดหมายปลายทางพาท่านผู้ชมไปปักธงให้ดูครับไปพี่ตุ่นเรา โอ้โห นี่เลย นี่ พอขึ้นมาตรงนี้ ว้าวสวยงามครับท่านผู้ชมครับสวยงาม นู่นเลย ที่เรามองจากถนนใหญ่มาเห็นเป็นช่องเขาคือตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ โอ้โห สุดยอดครับ ว้าวสุดยอดจริงมองเห็น ทั้งถนนทั้งภู เขาเรียกอะไรวิวทิวทัศน์สวยงามมากครับ นี่เราจะปีนขึ้นไปข้างหลังนี่ก็ปักธงแล้วนะครับ เบื้องหลังของผมที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่เลย นี่ เห็นไหมฮะ มีคนกำลังขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับนี่ ขึ้นมาข้างบนนี่สวยงามมากตรงนี้เปล่าครับที่เขาเห็นลิงตรงช่องนี้เลยป่ะ ที่เขามองมาเห็นลิง
ช่องนี้ครับ
ตรงไหนครับพี่ ตรงช่องนั้นใช่ไหม โอ้นู่นตรงช่องนู้นครับท่านผู้ชมครับ ที่คนมองมาแล้วเห็นเป็นลิงใหญ่ๆนะฮะ ช่องนั้นเลย ก็ถือว่า มาปีนนะครับ ได้กำลังด้วยท่านผู้ชมครับสวยงามมากใครขึ้นมาไม่รู้เลยครับที่นี่ สวยงามมากครับโน่น ตรงนี้จะชันหน่อยนะครับ ไปลุยกันครับท่านผู้ชมครับ ลุยต่อท่านผู้ชมสวยงามมากครับ <laughs> เจ้าชายตะมงพาลุยสุดยอดสุดยอดนะตรงนี้ นู่นเลย ไปลุย นี่เลย เป้าหมายของเราอยู่ตรงนู้นนะครับ สวยงามมาก
โอ้โห คุณผู้ชมครับดูธงดิ เห็นไหม นี่แหละครับยอดเขาหน่อเลยครับท่านผู้ชมครับ มองเห็นวิวแบบ100 ล้านเลยครับ ตรงนี้นะครับแบบ360องศาเลย สุดยอด ตามมาครับตามมา ระฆังนี้ตีได้ไหมครับมีไม้ตีระฆังไหมเอาผมตีระฆังครับ สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ นี่เขาเรียกพระพุทธบาทอะไรครับ ที่รอยพระพุทธบาทใช่ไหมครับ ยอดโอ้นี่ครับ
ของจริงนะครับ
นี่ของจริงเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ ครับ ครับ ที่เราเห็นลิงด้านนู้นนะครับ บอกว่ามุมนี้สวยกว่าผมก็เลยมามุมนี้ครับมายืนมุมนี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับสวยงามมากสวยงามมากดูดิ โอ้โห โอ้โหสวยงามจริงๆครับดูดิ ว้าวดูดิ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับมองไปเห็นธงเลยนะครับ ดูดิ นู่นคนที่รอเก็บภาพผมครับ <laughs> พี่ตุลครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหดูดิ สวยงามมากครับดูดิ very very super เลยครับท่านผู้ชมครับ นู่นวัด เป็นไงครับ นู่น เพื่อรายการไปป่ะล่ะและเพื่อท่านผู้ชมนะครับเจ้าชายตำหงเอกชนะชุติยนต์นำพามาเลยนะครับนี่แหละสุดยอดครับ สวยงามมาก เหวข้างล่างเลยฮะดูดิ นี่เลย มือสั่นเลยอะถ้าขึ้นมาแล้วนะครับลงมาตรงร่องนี้ อีกมุมหนึ่งที่สวยงามที่ผมยืนอยู่นี่นะครับนี่ สวยงามมากครับสวยงามมาก เห็นไหม สวยงามจริงๆ สุดยอดครับ เห็นวัดด้วย วัด เห็นไหม เอาละครับท่านผู้ชมครับผมขึ้นมาถึงยอดเขาหน่อตรงนี้แล้วนะครับผมยืนอยู่ตรง รอยพระพุทธบาทปักธงตรงนี้นะฮะถือว่ารายการไปป่ะล่ะนำพาท่านผู้ชมมาถึงจุดสุดยอดแล้วแล้วพาท่านผู้ชมมารับ สิ่งใหม่ๆที่นี่หลายคนที่ยังไม่เคยขึ้นมาอย่าลืมนะครับตามขึ้นมาให้ได้นะฮะ มาปีนเถอะครับไม่ลำบากอย่างที่คิดเขาหน่อขึ้นง่ายนะครับ เจ้าชายตำบักหุ่งการันตีเลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชม และก็ผมเจ้าชายตำบักหุ่งเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยนนท์นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการที่ทำให้ผมได้เดินทางมาถึงที่นี่ด้วยนะครับ เอาละครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับไปป่ะล่ะ
มันเป็นละอองละอองเล็กๆละอองฝน
ครับละอองฝนนี่แหละครับที่เทโอกาสมาเนี่ย
ละอองฝน อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านมุงครับ บ้านมุงใช่ไหมเรา ครับ บรรยากาศอย่างนี้ถ้ามานี่ ได้รับ กว่าจะมาเป็น
กว่าจะเป็นหมึกให้วาดได้นะครับนี่
โอ้ภาพสวยงามมาก
ครับโอ้โห ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืม ผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่า ปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซาโปตาลาพาเลต
Yes.
กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，
left
车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจคัง
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี